ดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องผ้าไหมพันล้านความงามนะคะ ขอนำเสนอผ้าไหม มัดหมี่สามตะกอลายโบราณนะคะ สวยปังทุกผืนแน่นอนค่ะ เป็นงานฝีมือประณีตมากๆนะคะ แล้วก็มัดหมี่ลายนิยมยอดฮิตตลอดกาลนะคะ ก็จะมีลายบันไดนาคนะคะ มีหลายสีค่ะ มีสีชมพูบานเย็นแล้วก็สีครามนะคะ แล้วก็จะมีงานมัดหมี่ลายโบราณนะคะ สีสันสดใสทอเต็มผืนนะคะ มัดหมี่ลวดลายมีเชิงล่างนะคะ แล้วก็มีเชิงคู่นะคะ ขนาดผ้านะคะ1x2 เมตร อบเคลือบเงาทุกผืน ลายน้ำไหลก็สวยงามมากๆค่ะ รับรองงานปังนะคะ ยืนหนึ่งในสุรินทร์แน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือพี่ๆอยากรับไปเป็นเจ้าของนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Line ID นะคะ 0996213622 ค่ะ น้องออยยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสี